ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแขกผู้รับเชิญ
ศูนย์จุดห้าจุดหนึ่งบิวหนึ่งนั่นเองมีภาคมา
ลอง
มีการจงกัดจักมามาได้เยี่ย
ดูตัวเราสิ สวยไหมครับ
นี่ค่ะ แล้วก็มีแขกผู้รับเชิญค่ะ คุณพี่ดีม เย้
เย้
เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้นะคะเราจะเข้าไปอะไร
ไป
โอ้เกิดมาก็อยู่ที่ไหนอุ้ยลา ลาใช่ปะ
ลาบ้าม้า
อยู่ที่นี่เลยแหละ
จริงเหรอ
อ่ะไอ้ขี่ลองขี่ลองขี่
อยากอยากขี่มากเลยแต่
ลองขี่เมื่อกี้มันขี่ได้ไหมจี
นี่วันนี้เราจะมีแบบว่ามาดูสิมา มีม้าซอมบี้อ่ะ มองไรมนุษย์
มาซอมบี้เพิ่มเด้สัตว์
แล้วก็มีม้าตัวจริงแล้วก็ลาแล้วก็ม้ากระดูกนะคะ
ไม้ตายแล้วมันจะไปเดินได้ไงวะเนี่ยกูงงกับมันไปไปได้กว่า
แล้วเราจะไปที่แบบที่มหัศจรรย์นะคะ
เราจะไปหาเหมืองกันนะครับ
จะพาเหมือง
หาเหมืองเหมืองเหมืองนะครับ จะไปหาเหมืองให้ดู เหมืองอยู่ไหนนะเหมืองเหมือง
เราจะไปหาเหมืองกันนะครับ
เมืองเมืองอยู่ไหนวะ
เหมืองเหมืองเหมือง นี่ไงเจอเหมืองแล
นี่ไงเจอเหมืองแล้วโอ้ย
้ว
เข้าไปเลยเร็ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เหมืองแป๊บเหมืองแป๊บเหมืองแป๊บ วิโคเต็มเลยกดก่อน อืมโคเต็มเลย ก่อนกดก่อนโคเต็มเลย
หุย เยอะจังเลย
ทักทายมาก็เจอแต่โคแล้ว
ใช่
ทานชาโค
<laughs> เอาไว้ไปแปรงฟัน เฮ้ย
คนละเรื่องเลย
เออ <laughs> บ้าไปใหญ่แล้วพวกมึงดิ นับวันนับวันยังไม่ไหวแล้ว
นับวันนับวันนี่ยังติงต้องอยู่เลย
เราพวกเราไม่ได้ใช่คนดังนะคะ แต่พวกเราก็จะมาทำให้มันดังให้ระเบิดไปเลย
ใช่เราก็อยากจะดังเหมือนพี่แป้งพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์
พี่แป้งซีบีนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่แป้งซีบีใคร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 ก็รู้จักพี่แป้งซีบี
ไอ แอนนา
อ่า
พี่แบงค์ภาคสนุกมาก
ภาค
ดิฉันเป็นแฟนคลับพี่แป้งเลยนะคะ ถ้าพี่แป้งได้ดู
เอฟซี เลยค่ะดิฉันเป็น เอฟ ซี เลย
ไปไอดอลของผมนะครับไอดอล
<laughs>
มันก็คล้ายๆกันป่าวะไอ้ควาย
ดอล เออว่ะ ไป
ไปมุ่งต่อ
ไปเลย
เฮ้ย
เสียง
เสียงอะไร
เสียงอะไรเผื่อจะมีคนอยู่นะคะ เราเตรียมดาบไว้ก่อนดีกว่า
เสียงเฮียอะไรเนี่ย
เข้าไปเข้าไป
อุ้
อุ้ย อุ้ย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 ทองโอ้
ย
โอ้
อะไรเนี่ย ใครเขาเขาใครเขาคิดจะกลับดัก
อ้าว
อะไรวะเนี่ยกับดักเฮียอะไรเหรอยังล้มเหลวเลยสัตว์
อู้ติงตอง
ใครว่าเขาสร้าง
มิ่ง
อุ้ยอุ้ยมามามาจะใช้อันนี้
ได้แล้วอู้ได้แล้ว
อุ้ยเรารวยเลยนะคะอุ้ยโอ้ยมึงถอย มึงถอยไป มึงถอย
สร้างกับดักยังโง่อะค่ะคิดดูเหอะ
ใช่ฮะ
เออ ใครเขาสร้างมันอะ
ใครก็สร้างน่ะโคตรกุนตีนเลย
เออ
โง่ชิบหายเลย
เจอแล้วเจอทองแล้วทองทองเล็ก
ทอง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 
เหล็กคือชีวิต
เหล็กเหล็ก
เหล็กเหล็ก
เหล็กคือชีวิตเออ
ฐานอีกแล้วไอ้เหี้ยชีวิตไม่เอาฐานแล้ว
ถ่านอีกแล้ว ไม่ต้องการจะถ่านแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ยใครเขาสร้างนะคะมันแบบ
โอ้ เหล็ก
โอ้ก็ติงตองเลยถ้าถ้ามีมาแบบอันนี้อีกนิดหน่อยอะ
เรื่องจริงไม่ติงนังค่ะ
เฮ้ยอันนี้เราเจอเองนะครับเนี่ย
โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเข้ามาแล้วมันจะเจออะ
บาง โห ไม่น่าเชื่อเหลือเกิน อะไรมันจะขนาดนี้
แต่มันต้องเชื่อ
ใช่ไม่ต้องเชื่อ
เราเทพจัดค่ะต้องเข้าใจ
เมื่อกี้มันเจอไอ้นี่อะไอ้สีเขียวๆว่า
สวัสดีครับ
เออ ใช่
สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอ
สวัสดีครับ
เฮียอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักคืออะไรนะ
ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้อะไม่ได้เรื่องอะไร
เหล็ก
<laughs>
ครับมาด่าแล้ว
เออเหมือนกันถ้าไอโอไม่ชวนเล่นกูก็ไม่เล่นหรอก คุณทำเฮียอะไรเนี่ย
อืม
ไม่มีอะไรแล้ว
ลึกไปแล้ว
เออ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เหล็กอีกแล้วเหรอเนี่ย
เหล็กอีกแล้วครับเหล็กเหล็กเราจะเดินหุยเจอนี่เยอะจังเลย
ชาโค
ชาโค
ต้องเก็บไว้ก่อน
ไม่ชาโคมัน
อุ้ยไดมอนด์เอ๊
อุ้ย
เอ้ย diamond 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 เอ้ย
แฮมเดลแลมแฮมแฮม
diamond มีเยอะเลย
แฮมแฮมแฮม
แตนแตนแตน
ไดมอนด์
อุ้ย diamond เยอะมากเลยอ่ะ
อุ้ย เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากกันสำหรับพวกเราอุ้ย
อุ้ยมีอีกอ่ะ
เลยลองขุดเข้าไปอีกดิ
โอเล็ก อะไรมาจะมาอ่านขนาดนี้
บังเอิญมากค่ะ
มึงอะบังเอิญมากเลยอะไม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะโคอยู่ข้างบน
ทัน
เพิ่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเมืองนี้มันต้องเป็นแบบเป็นเมืองอาถรรพ์มีเพชรเยอะๆแน่
อ่านพ่อมึงสิสัตว์
ๆอีกแล้วทอ
อ้าวมันทะลุไปได้เลยอ่ะ
ง
ทองหายาก
ทองทองหายากมากนะคะ
ทอง ทองทอง
ทองจ๋าทอง
ทองทองทอง
ฉันคิดถึงทอง
ทองทอง เหล็กก็มี เหล็กเยอะเหลือเกิน
เด็กแต่ มันไม่รู้จะมีเหล็กไปถึงไหน หิน
อยากได้เลยนะเลมอนเหรอ
อู้เพชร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 ไอ้ทอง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 
เลมอนเฮียอะไรกูเนี่ย
เติร์ด
ทอง
เติร์ด
ทองทอง
เติร์ดทองทอง
ทองยังมี
เอาอีกแล้วอ่ะ
ว่าวันนี้ของเต็มไม่ได้แล้วเนี่ย
วันนี้เราต้องรวยแน่เลยเราว่า
เรา
เอาไป
เฮ้ย
ว่าเราต้อง
ขาย
ถ้ามันขายได้เนอะจะไปวางขายตามตามพวกแบบไอเนี้ยเลยอ่ะมึงกรมชนอ่ะ
รวย บ้า
โอ้ โอ้
ก็เรารวยเกิน
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเลมอนเลมอน
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่ใช่เลมอนเอ้ยไอเนี้ยสีเขียวเขียวต้องเก็บก่อนมันหา
อ่ะ
เก็บ
ยากมากเลยนะไอเนี้ย
ตบหัวคนตบหัวนั่นทีสิตบหัวโอเค
ใช่ อุ้ย
กูขอตบหัวโอเคนึงนะ
อ้าว นี่คืออะไรนี่คืออะไร
เสียงอะไรจะดังขนาดนั้น
เฮ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไร บอกเจออีกอะ
เฮ้ยทอง
อ้า เจออีกแล้ว
ทองทอง
วันนี้เราจะรวย
ทองโอ้โห
วัน
ทองเยอะจังเลย
วันนี้เรารวยมากเลยนะคะเนี่ย
วันนี้นะครับ
วันดีของเราค่ะ
วันนี้ของเรานะวันนี้นะคะวันนี้เราจะไปขายไปขายเหล็กขอบไปขาย
เป็นแบบ ทอง
อุ้ยมันมืดอ่ะ
เลมอนนะคะ
อาจจะหมดแล้วละมั้ง
ไม่ได้ติดไฟไว้ไม่มีไฟ
อู้มีนี่ด้วย
วันนี้เราจะไปขายเลมอนนะคะขายเหล็กขายทองขายไส้ขายพุงค่ะ ช่วยไปซื้อได้ที่
ขายพุง
โอ้โหขายพุงเลยครับเนี่ย
ตลาดกรมชนค่ะ
ใช่ค่ะอะไรยี่อะไรห้าสองอะไรห้าร้อยล้านนะคะ
ดูสิในนั้นก็มีไหม ฮะ
ดิฉันเป็นคนพูดติดอ่างขอโทษตีเกลือ
ในนั้นก็มีไหมคะ
โอ
อัน
ดิฉันเป็นค้นพูดติดอ่างค่ะโอ้โอ้
ไดมอนด์เยอะเหลือเก
โอ้โตโติ
น
เอ้ยพี่ดิมรำคาญ
โตตี กะกะ แล้วมันก็หนักกว่าพ่อแหละ
นี่ไงนี่โดนด่าเลย
อุ้ยวันนี้เราเจอเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ภาคไม่สนุกนะคะไม่ต้องกลัวอะไรหรอก เลมอนเอฟสัตว์เลือดคน
ผมผมปิดแป้งแล้ว สวัสดีครับเออ เออตัวอะไรวะเลเวล
เรา
ตกใจ
วันนี้เราจะมาแบบสมมติว่าเรานะคะอยู่ในแบบ
เฮ้ยเสียง
เมือง
เหมืองแร่ค่ะเหมืองแร่
เสียงอะไร
เสียงข้างบ้านเสียงข้างบ้านเจาะปูน
เสียงอะไร
ไม่ใช่แสงอะไรไม่รู้มันกระพริบกระพริบมาเมื่อกี้
เสียงข้างบ้านเจาะปูน
บ้าเหรอ
ไม่ดีเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้นะอุ้ยโอ้ my
เสียงข้างบ้าน
โอ้
god โอ้ยรวยยิ่งกว่ารวยยิ่งกว่า
เจาะปูนนี่ไง โอ้ก็ไปดูสิ
รวยยิ่งกว่ารวย
รวย
เสียงข้างบ้านเจาะปูน
อุ้ยยิ่งกว่ารวยเลยนะคะรวยยิ่งกว่ารวยวันนี้เราต้องไปซื้ออะไรฉลอง
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
รวยรวยแต่มารวยโทรศัพท์หรือเปล่า
บังเอิญบังเอิญมากแล้วเนี่ยเราไม่ได้โกงกันนะครับผมขอผมขอรับประกันเราไม่ได้โกงกันด้วย
แต่ดิฉันนะคะเห็นทุกอย่างเกี่ยวกับที่มันทำค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
อะไรพี่ดีมอย่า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 ทอง
<laughs> อะไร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 อย่าอย่าอย่าเราก็อยู่มาด้วยกัน เราอยู่มาด้วยกันอย่าอย่าอย่าอุ้ยจะไม่แต่งก็อย่านะคะอุ้ยนี่นี่
เฮ้ยเราเต็ม
อุ้ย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 
เฮ้ย
obsidian ใช่ไหมใช่ obsidian หรือเปล่า
ไอ้สัตว์ขุดไม่ออก
เดี๋ยวสิรอมันกัน จับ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 สับหมูสับหมู
ไปแดกขี้ไปพูดกินซะขนาดนี้สัตว์จะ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 ได้แหละ
ข้างบ้านเจาะ
โอ้ยอะไรเพิ่มเหรอ
ไอ้ดีมาข้างบ้านเจาะปูน
แต่แดแดดีแดดีแดแบบแบบแบบ
ไม่มีอะไรเลย
เคยไปวันพรุ่งนี้จะไปงานเบิดกันเขาจะไปเต้นโอ้ยไอ้ลมพัดตึง
โอ้ไม่เดี๋ยวเราไปจนพันกันต่อ
ตึง
ไปดีกว่าครับวันนี้เราได้ของมาเยอะแล้ว ตามมาเก็บ
<laughs> เลอลาก่อนนะคะเลอลาก่อน
โอ้โหมีแต่พวกนี้แต่ไม่มีไม้ไม่มีกล่องเป็นกรรม
อุ้ยอะไรอ่ะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
ไม่มีกล่องคราฟเหรอ
โอ้ยทางออกสู่สู่สวรรค์อุ้ย
อ่ะชิบหายออกไม่ได้
นี่ไงควายเข้ามาเข้ามาได้แต่ไม่ออกออกไม่ได้
อ้าวชิบหายออกไม่ได้
ฝนตกฝนตก
มาโฟคือโฟมันกระตกริกระเตะริกระเตะ
อาริกาโตะ
มาโฟคือโฟมากระตะริกระ
โกไซมัส
อัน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 นี้พี่แป้งเขาพูดไว้นะอาริกาโตะเนี่ย
เตะริกระเตะ จ้าเคจ้าเคจ้าจ้าโคอาบมาคือโฟมากระเตะเนี่ยหลบเจอเห็ดยักษ์
หลบหลบเอาเรื่องกันนะคะ
เออดีนะ
อุ้ยวันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันดีกว่ามาสร้างบ้านกัน
ข้างบ้าน
คงจะมีไม้หรอกมึงจะสร้างบ้านอ่ะ
นี่ดูไม้เดอดเดอ
นี่มันเห็ด
ดึดดึนดด
ทำไมเราก็ปีนขึ้นไปบนบ้านนี่แล้วเราก็สร้าง
ดด โอ้ยเห็ดไม่ได้ อ่าเดี๋ยวไปขุด โอ้ย เดี๋ยวเราไปขุดไม้มาสร้างบ้านกินก่อน
วันนี้เราว่าเราก็พอแค่นี้ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวเราจะไปตอนที่ไปสร้างบ้านกันนะคะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ